เดี๋ยวคูจะเขียนให้นะแล้วตอบเด้อตอนนี้ t ท e n t y s e v e เอะไรคะ t w e n e v 27อะไรนะวันมน้ตัง t e v e r y good ยังไงไอเออะไร เมอ้ไอโคทูเดริงเอามเอามหยยิงเลยพูดเองพูดเอง I am ก่อนอ่ะทีละคนมาเข้าแถวมาเแถวๆครับ I am thirsty I am thirsty May I drink อ่ะตังไปด้วยหรอ หนูจะไปด้วยไหมนี่อ่ะ I am thirsty May I s t y I go to shopping May I go to the shop please ไป the shop ไปร้านค้าคุณหมายม a y I go to The shop please okay Came, s> <S I I like please. Like um, okay ออกจากห้องพูดว่าอะไรออกจากห้องเมย์ไอโกูกูเอา No เมย์ไอสกูเอาปี๊ดอ๋อไปค่ะ go out นีสเมไอะ ไอดอนก่อน้อนแบาค่นั้นเอาเยิบเอายิบเอาไหนเพนซิลหนูอ่ะหยิบไปว่ะแต่งอะไร I don't นอะไร pencil no no I don't have I don't have a pencil can I can I borrow a pencil please yay thank thank you teacher can so, I have can so I have a piece of paper a, a piece of paper please hmm m m I, I can I โอเคสังวันฮาโลวีนเดี๋ยวเดี๋ยววันฮาโลวีนเก้าจะต้องพูดว่าอะไรน็อกน็อกชีสออชีสอะหมายน็อกน็อกน็อกไหมน็อกน็อกน็อกชีสออชีสถ้าพูดอย่างนี้แล้วเก้าจะได้อะไรอ่ะไม่รู้ เป็นวันอะไรคะที่จะพูดแบบนี้อ๋อ,อก็กปไปกินนะเออนั่นไงบุให้แล้วมีเตยปืนอะ <laughs>